สวัสดีครับ ผมดีม ดวงเศรษฐีครับ คลิปนี้ผมจะพามาดูเหรียญเสมาสมปรารถนารุ่นแรกนะครับ ของหลวงตาขึม วรธัมโม วัดผักขะครับ ที่จะมาให้ชมกันวันนี้คือจะเป็นเหรียญเสมาเป็นเนื้อเงินนะครับ มาชมกันเลยครับ สำหรับเหรียญเสมารุ่นนี้นะครับ ผมถือว่าเป็นรุ่นแรกแล้วกันนะครับ ที่นะครับ ที่มีรูปแบบที่เป็นสากลนะครับ เหรียญเสมาสมปรารถนาก็ขออนุญาตจัดสร้างปี 2562 นะครับ สำหรับเหรียญที่เห็นอยู่นี้เป็นเนื้อเงินลงยานะครับ เป็นว่าลงยาราชาวดีแล้วกันเนาะ ลงยาจีวรพื้นแดง ซุ้มเขียวขอบน้ำเงินนะครับ จำนวนการสร้างทั้งหมด 73 เหรียญนะครับ ตอนนั้นก็สร้างเท่ากับอายุของหลวงตานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเงิน มาดูความสวยงามกันครับ นี่ครับ หูตาจมูกคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ดูเผื่อไว้เผื่ออนาคตจะมีเก๊นะครับ ด้านในของหูเหรียญจะเป็นเส้นนะครับ แนวนอนวิ่งนะครับ วิ่งเต็มเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ หูตาจมูกจะคมชัดแบบนี้เลยนะครับ เส้นเกศา เส้นผม เส้นหน้าผากนะครับ ตรงลงยาจีวรตรงสังฆาฏิจะเป็นโค้ดนะครับ ต่อโค้ดแล้วค่อยลงยานะครับ หลวงตาขึมแบบนี้นะครับ ลงยาขอบจะไม่สุดกนกนะครับ จะมาชนอยู่ที่ซุ้มสีเขียวนะครับ แบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะครับ มาดูด้านหลังกันครับ มีการเล่นหากันนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ราคาเล่นหาก็ถึงจะเป็นพระใหม่ แต่ก็มีการเล่นหากันค่อนข้างจะ ราคาค่อนข้างจะสูงนะ สำหรับพระปี 62 นะครับ เหรียญนี้ต่อโค้ดหมายเลข 62 นะครับ นี่ครับ พื้นเหรียญเงาแบบนี้เลยนะครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งเป็นสันนะครับ เบื้องต้นยังไม่มีเก๊นะครับ เพียงแต่ว่าให้มาดูความสวยงามเผื่ออนาคตจะมีเก๊นะครับ ดูขอบนะครับ ดูขอบตัดนะครับ ตัดฉีกเนาะ แบบนี้เขาเรียกตัดฉีกไหม นี่นะครับ ตัดขาดเลย ตัดฉีกนะครับ เป็นมือใหม่ มือใหม่หัดทำคลิปนะครับ เหรียญนี้มูลค่าเล่นหากันตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 6,500 ถึง 9,000 บาท แล้วแต่เลขนะครับ เพราะว่าเป็นพระใหม่นะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ อยากดูรุ่นไหนของหลวงตาขึมสามารถคอมเมนต์บอกมาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอบพระคุณมากครับ